สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้อยู่ในรายการ MyFender แคสเกม EP ที่ 70 แล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะ กลับมาเล่นลัคกี้บ็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหเรียกได้เลยว่าผมล้างจากรายการนี้มานานมากนะเพราะว่ามีรายการรถไฟแล้วก็รายการธงในคลังคลังหนังสือ ก็ คลังหนังสือถ้าเกิดใครอยากให้ผม รีวิวหนังสืออะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ช่วงนี้กำลังหาอยู่จะเอาหนังสือเล่มไหนดี <laughs> คิดไม่ออกนะครับ ก็เลยมาเอารายการนี้ก่อนดีกว่า ถ้าเครื่องมันกระตุกหน่อยขออภัยนะครับ เพราะไม่ค่อย เริ่มไม่ได้ชินกับโทรศัพท์โอ้ยน้ำไหมอีก ยังหวังว่ายังไม่มีใครขโมยลัคกี้บ็อกข้างบนเด้อ ขออนุญาตกลับด้านโทรศัพท์แป๊บนึง จะได้เล่นได้ง่ายขึ้น หวังว่า <coughs> มันไม่สะเทือนในคลิปนะ หวังว่านะ โอเค ไม่มีใครขโมยเยี่ยม อยากได้ pickaxe ว่ะ อยากได้ pickaxe นะ จะได้ขุดเหล็กเนี่ย เว้ย โอเค มีเพื่อนต่อไปนู่นแล้ว เราก็อาศัยบารมีเพื่อน <laughs> ไปด้วยนะ อยากได้ pickaxe อะ <laughs> อยากได้ pickaxe อะ แต่อย่างน้อยได้นี่ดี ยังไงก็ แนะนำกันมาหน่อยนะว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในคอมอะมันถ่ายยังไง <laughs> ถ่ายหน้าจอคอมมันถ่ายยังไงนะครับ จะได้ เวลาถ่ายไอ้ธง สร้างเกมเหมือนจริงจะได้ถ่ายได้ โอ้โหมันโยน TNT มา คนนะเจอคน คนนั้นที่ของโลก โอ้ เหลือ lucky block อยู่อีกฝั่งนึง กลับไปเอาแป๊บ หวังว่าจะไม่มีใครเดินมา โอ้โหผมเหลือคนเดียวแล้ว สวยแล้วไง ได้อะไรมาวันนี้ ไม่รู้ รู้ใส่ของก่อน โอ้ย <laughs> ยังไม่ทันได้ใส่ทองเลย โอ้ย ยังไม่ทันได้ใส่เสื้อทองเลย ไปซะแล้ว บอกเป็นหยัง เอาใหม่ก็ได้ โอ้ด่านทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> นะ ลิ้นผมไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บ5 4 3 2 1 วับ เอา lucky block lucky block ถ้าเกิดรายการคลังหนังสือหรือธงในคลังให้ผมถ่าย อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ก็ คลังหนังสือตอนนี้ผมน่าจะรอหนังสือที่ ผมน่าจะรอหนังสือ ที่ผมตอบคำถามถูกนะ ถ้าเกิดใครได้ดูในเฟซส่วนตัวผมก็จะทราบว่าผม เล่นเกมตอบคำถามแล้วก็ถูกนะครับ ได้หนังสือนะครับ ส่วนจะเป็นหนังสืออะไรคนที่ติดตามผมในเฟซก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ส่วน <coughs> ใครที่ไม่ได้ ดูผมในเฟซก็ ลุ้นเอาแล้วกัน <laughs> ลุ้นเอาแล้วกันผมจะไม่เฉลยนะ ตอนนี้ไปลุ้นกันเอาเอง อะไรวะ ผมจะไม่เฉลยนะ ว้าว อะไรวะ ธนูเหรอ อย่างน้อยก็ดี อยากได้ pickaxe อะจะได้ขุดเพชร <laughs> เนี่ยมันได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ชุดเกราะ ไฟ protection โอเค อย่างน้อยก็กันไฟ <coughs> แต่เพื่อนมันไปไหนกันหมด ไม่ใช่มันไปนู่นแล้วนะ นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ มันไปนู่นกันแล้ว Water water น้ำ น้ำ ตอนนี้ <coughs> แมวอาจจะก่อสงครามได้นะ ต้องระวัง <coughs> ตั้งแต่สร้างเกมเหมือนจริงในคอมก็ ไม่ได้แตะ Minecraft ในโทรศัพท์อีกเลย <laughs> ไม่ได้แตะ Minecraft ในโทรศัพท์อีกเลย มีอะไร โอเค เสียวเหลือเกินเวลาเปิดกล่องเนี่ย <laughs> ถ้าเจอระเบิดขึ้นมานี่ โอ้โห ลาก่อน โรงเรียนใครเปิดเทอมแล้วมั้ง ผมเปิดเทอมวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี้ย วันที่15เนี้ยนะ ที่ถ่ายแต่ นะ ได้เหล็กมา4ก้อน ทำอีอย่างได้มั่ง เดี๋ยวเอาธนูมาประจำการก่อน โอเค Super Chicken เยอะเลยแต่ทำ KFC ไม่ได้นะ <laughs> ยังจะเล่นมุกอีกไหม โอ้โห ดูทางที่สร้างไป รู้สึกว่าเราจะยึดฐานแล้วนะ เราจะยึดฐานตรงกลางแล้วนะ อะไรไม่รู้ ดาบเพชรเอ็ดชาด้วย โอ้ยเป็นวาสนาเหลือล้น เพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่ต้องต่อ เพื่อนไม่ต้องต่อ เดี๋ยวเราจัดการให้เพื่อน แน่ อันนั้นแน่ ไม่โดนก็ให้มันโดนมาสิอีหนู <laughs> แป๊บนะผมไปดักอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่า ผมไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ยโอ้โหไม่ได้เล่นอีกเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้เราต้องยิงดักมันก่อนโอ้โหมันไม่ตายด้วยนะ พี่ทำบุญด้วยอะไร ข้างในมัน ยิงไหมโดน ธนูเยอะนะแต่ยิงไม่โดนมันให้ตาย อะไรวะ อันนี้คือธนูเลย อย่าบอกนะว่าโอ้โหเหมือนเดิม บอสได้ต่างกันเลย มันสามัคคีชุมนุมอยู่ตรงนั้นเราก็จัดการไป <laughs> สามัคคีชุมนุมกันนักใช่ไหมแหม เฮ็ดจังไดดีเพื่อน เราจะเฮ็ดจังไดกับมันดี ปล่อยมันไว้ก่อน <laughs> ปล่อยมันไว้ก่อนผมยังไม่กล้าซ่านะ ผมไม่ใช่โซดาสิงนะ <laughs> ทุกหยดซ่าโซดาสิงโฆษณาอีกแล้ว ผมก็พูดไปเรื่อยนะเอาจริง โอเคโอ้โหดูมันทำทาง บนเกาะนี้มีใครบอกโอ้โหมันอยู่ข้างบนด้วย แล้วผมสิขึ้นไปจังใด เล็งดีๆ เจ้าจงระวังให้ดี เพราะอันตรายที่จะเกิดขึ้นเจ้ามิอาจรู้ก็เป็นได้ <laughs> ยังกันเล่นละครไหม เจ้าโปรดระวังไว้ ภัยกำลังจะมาถึงเจ้าแล้ว ภัยกำลังมาถึงเจ้าแล้ว เสียดายเสียใจด้วยเพื่อน เราขออโหสิกรรม <laughs> โอ้ย ปิดไม่ได้โอเค ตอนนี้ผมจัดการเพื่อนไม่ต้องมาแล้วเราจัดการไปเรียบร้อยแล้วเพื่อน <laughs> ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้วโอ้โหดูมัน แล้วผมจะขึ้นไปยังไง ตกนี้ bye bye โอ้โหเราไม่ตกด้วยนะ โอเค โอเคทำเป็นทาง ขึ้นไหนโอเคนั่นเดี๋ยว โอ้โอโอ้โอโอ้โอโอ้โหเพื่อน มาเราจัดการให้ มา อีหนูจะไปไหนครับ เลือดเหลือ2บ๊ายบาย ขออโหสิกรรมด้วยเอานี่มา เอานี่มา โอ้โหอะไรวะ โอ้ยทำไมมันกดไม่ได้เนี่ย สวยแล้วครับคุณผู้ชม สวยแล้วครับ ผมซีเฮ็ดจังได ขออนุญาตพลิกโทรศัพท์อีกรอบนึงแล้วก็ ชึบเค ถ้าเกิดว่ามันกลับหัวต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายอยู่ผมไม่รู้ อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ดิ อีกสองคน มันอยู่ไส้ ไม่ใช่ฐานนี้ แล้วก็ไม่ใช่ฐานนี้ด้วยนี่ฐานเราไหม ไม่ใช่มันยังอยู่ที่ฐานนะ ผมนี่งง มังไปไหนของมัง แหงนหน้าดูขึ้นข้างบน เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามันอยู่ใต้พื้นอะ นั่นอัศจรรย์เกินไปแล้วเพื่อน นายไปอยู่ที่นั่นได้ไง อยู่ไหนวะ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงในทฤษฎี ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่เจอใคร เฮ้ย ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างจริงนะเว้ย ลงไปดูสิ ลงไปดูสิ ก็ไม่มีนี่ มันอยู่ไหนวะเพื่อน มันอยู่ไหนวะ เพื่อนเอาธนูไป มันอยู่ไหน นี่คือสิ่งที่ผมสงสัย มันอยู่ไหน ข้อความในเฟซ เอ้ยไม่ใช่ในไลน์แจ้งมานะ <coughs> เพื่อนเห็นมันไหม เห็นมันไหม เรามองไม่เห็นมันเลยว่าเพื่อน มันอยู่ไหน เล่นซ่อนแอบกับเราใช่ไหม เล่นซ่อนแอบกับเราใช่ไหม เจ้าจงออกมาซะดีๆ ก่อนที่ชีวิตเจ้าจะหาไม่จริงๆเจ้าก็หาไม่แล้ว มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน นิดงง มันไปได้ไหมมันไปไม่ได้อีกโอ้ ชีวิต ชีวิต <sighs> มันอยู่ไหน แต่เนี้ย อืม อืม เสียงอะไรวะ อือหือดูมันทำทางขึ้นไป โอ้ยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย ไก่ ไก่กลับหัว ไก่กลับหัว มันเป็นไปได้ยังไง มันน่าจะใช้คำสั่งมั่งหรืออะไรสักอย่างอะแต่โคตรตลกดิ ไก่กลับหัว อืม อืม งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่าเผื่อจะเจอ มั้ง อืมต้องอาศัยหลักการปากัวนะครับจะได้ไม่เปลืองบล็อก อือฮึ อืมอืม เท่าเทียมกันแล้วตอนนี้ อือฮึ ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ได้รองเท้า อืม อือฮึโอเคดีที่ไม่ตาย โอ้โหเพื่อนเราตกลงไปตายแล้ว เฮ้ย <laughs> อ่ะให้มันชนะไปให้มันชนะไปไม่เป็นไรนี่ มา ได้ของดีไป เพื่อนเรา โอ้นายไม่ professional เลยเพื่อนแค่กระโดดข้ามนะ โอเคอย่างน้อยได้ธนู และเปิดเยี่ยม ไม่น่าไปสู้กับมันนะโอ้ ไม่น่าไปสู้กับมันเดียว ไม่น่าไปสู้เลย เนี่ยผลของการใส่เดียวเนี่ย สอง สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย โดนเพื่อนแย่งแหม นี่มีลัคกี้บ็อกอีกอันนึงแหม อย่าหิว เฮ้ย ไม่เอา มา ปึ๊บ โอเค แย่งแย่งแย่ง ว้าว เดี๋ยว เกือบได้แล้วเมื่อกี้ไปโถเอ้ยพี่สาว รีบชิงก่อน อืม เดินมั่วโห ไป หวังว่านี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับด่านเดิมด้วยซ้ำ โอเคคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการกลับมาเล่นครั้งแรกเนาะในรอบหลายปี ในรอบหลายเดือน เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับยาวมากตั้งแต่ ไปทริปรถไฟแล้วก็ไป ถ่ายรายการ เฮ้ย แย่งมันไม่ทันอีกโอ้ แย่งมันมีผลกรรมตามทัน ไปไหม Thank you เพื่อน โอ้ <laughs> อะไรวะ ยังไม่ทันเริ่มเลย อ่ะ ขออีก map หนึ่งขออีก map หนึ่ง โอ้ เร็วๆเทิร์สเร็วๆเทิร์ส อืม ลงไปเออ โอ้โหลาวาทะลัก ไปจังไหน อู้ดาบเพชรเอออันนี้สวรรค์นี่สวรรค์ ชึบ เทได้บล็อกต่อ เออ มันไป Nether นี้ได้ไหม อื้อหืองั้นได้ มันได้ของดีซะด้วย โอเค โอ้นี่ธนูพี่ธนู enchant เยี่ยมเลยเพื่อน หมดละโอเค ปักบวกเลยดีกว่า นะ <laughs> มีการแอบหลบด้วยนะ ยิงไม่โดนมันเลยโอ้โห มาดิ <laughs> มาสิ กลัวอีหยัง กินด้วย <laughs> ไม่รู้กินไปแล้วได้อะไร <laughs> กรรมมันทำลายทาง แน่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  มันเปลืองธนูเพื่อน โอ้โหมัน โยน TNT ทีหนึ่งหัวทำลายทาง ของมันแก่กล้าขึ้นทุกวันทุกวันไหม เว้ย โอ้โห โอ้ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเน็ตนะ โอ้โห ตายเลยเนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ยังไงก็ ถ้าเกิดผมมีเวลาผมก็จะมาถ่ายแคสเกมอย่างนี้ให้ชมกันบ่อยๆเนาะ โอเค ก็ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่ออีกสักนิดนึงนะครับ โอเค ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ